ครับสวัสดีนะครับอยู่กับชูลูกอีสานแมคโครซิ่งครับ สวัสดีตอนเช้าๆ เดี๋ยวไปดูทางก่อนสิ ทางฝั่งนี้น้ำมันจะซึมนะครับ <coughs> น้ำไม่ไหลแน่นอน เดี๋ยวต้องทำอีกครับ เสริมให้มันชันมา น้ำมันก็มาแล้ว โอ้ทางฝั่งนี้นี่ ทำไม่อยู่ครับ <laughs> อู้ <coughs> ไว้ โอ้ดีนะที่เจาะตรงนี้ไว้มันก็เลยไม่ซึม นี่ครับน้ำซึม เออ น้ำซึม ได้อยู่ครับวิ่งได้อยู่ เนี่ยดินเนี้ยเหนียวครับ แต่ถ้ามัน ถ้ารถไถดัน <laughs> ดันแบบ <laughs> กระเด็นเลยแหละครับดินแบบนี้ ดันยากครับ พันลอย วันนี้ก็ตักสองคันอีกเหมือนเดิมครับ เจ้ายักษ์เขียวกับเจ้าวาเลนไทน์ โอ้ เจ้าส้มลายครับ
บอกโคตรใจเยอะมันรอบเนี้ยอยู่กับเสียเพลงขับรถไถมาก่อน มาจะบอกไม่คูเลยรถอูหนู บางสายที่เบอร์มือวะ
ไม่รถนี้มันไม่ได้บังกระจกมันบังล้อล้อไถ
ขับจนยูโรได้ขายทิ้งแล้วทีนี้พังหมดเลย
แต่ถ้าแต่ถ้ามองข้างเนี่ยมองได้ มองข้างนี้มอง
แสงสะท้อนครับ
โอ้โดยพูดล่างมาจากยายแย้มวิ่งถึงหกสิบมาได้ยินจับพวงมาลัยหนูอะ
นี่จับพวงมาลัยจับจับมือเดียวจับมือไม่ได้นะ เวลาเบรกไม่อยู่เราผ่านมากับพื้นแล้ว ไปงูไอ้งูเลยแหละแล้วคนเลื่อยเลย
ไม่ถูกกล้าจับหรอก
ผมให้ไปเรื่อยๆพอไปมาหายไปหกสิบกิโล
กลัวอะไรแค่จับ
เพราะว่าไอ้พูดมันถามหนูไปเร็วไหม เออแล้วเองจะไป เรื่อยๆก็ได้ ไม่ ไอ้ตามโกรยหนู
นี่หก หกสิบอ่ะ
ไอ้มือมือเขามีมือเขามีที่มือเกลียวหนูตู้เลยโอ้ไทยเลย แต่รถไทยบอมือรถยู่ มีไร
วันนี้ก็จะมาเพิ่มอีกสองคันนะครับ
โอ้ยโรโลโอโรไอ้รถลื่นนี่โร
เป็นเก้าครับ ฝั่งผมเก้าคัน
ความที่เกเลย หาที่คือไม่ได้เขาลากเลยเขาลากเฉยๆแหละ
ฝั่งตะไทยก็สี่คันครับ
ไอ้ยูโรนั่นอยู่เนี่ย
โอ้เจ้ายักษ์เขียวขี้แตกแน่นอน วันนี้
เออพี่เอาโซ่
ตายเลยน้อง
ไม่รู้ว่าขับขาลง
โชเฟอร์อย่างพี่บ่มีพักผ่อน
มือจับมือรถกดไหล
ตัวอะไรเราลงสูงไปกัน ตลอดโอ้ย มือทำไม่เป็นหรอกว่า
โอ้สติกเกอร์ รอยแกะสติกเกอร์ออก นี่ครับ หนึ่งสองสามสี่ห้า แกะออกหมดเลย สติกเกอร์เต็มรถครับ
รอยมีกระจกมันไม่เหลือ อันนี้ยิ่งดี
ความนะหิ
รถไถลงคนก็ตายกันหมด
ตายก็อยู่ในรถนั่นแหละ
ไปดู ไปดู
ทางนู้นขี้ตมอ่ะตูนตูน
หืม
ทางนู้นเละใช่ไหม
ดินเละอะไรพวกนั้น
ดีบ้านแน่ใช่ไหมทางนู้นอ่ะ
อืม
เละกว่าดิ
มันมีมีให้เลือกอยู่แห้งกับเปียก
พูดอย่างนี้เลยวิ่งออกจากบ่อไม่ถึงที่นี่หรอก
ใครจะชนะตักแต่ดินแห้งเนาะตักดินเปียกบ้างนะเนาะ
เออ
ดินเปียกตักง่าย
เมื่อวานที่ว่าท้ายเอื้องไปไม่ถึงใช่ไหมเสียงเดียว
ดินเปียกตักง่าย
พี่มองด้วยดูหน้าด้วย
<laughs>
พี่พูดอะไรอ่ะ
เอาดินแห้งไว้ดัน พื้นสระก็ได้ดันแต่งขอบสระก็ได้
อืม
เอาดินเปียกไปเลย
เอาดินเปียกออกไปให้หมด
เออพี่ดูหน้าคนขับรถก็ดูหน้าคนขับรถไถด้วย
เหตุผลแค่
<laughs>
ทำอะไรปรึกษากันบ้าง
ได้ไปได้แบบนี้
ก็ฝั่งนี้
ไม่พี่พี่ใส่เหมือนทางนี้ว่ะ
ฝั่งนี้ไม่ค่อยหนัก
ถ้าถ้าเอาโคลนถ้าเอาโคลนไปนะ
พี่ชู ใส่ดินเปียกนี่ผมไม่ใส่
ดินผมจะ
ฟังฟัง
พี่ต้องใส่เหมือนทางนี้เลย
ฟังนี่ขึ้นยากเลย
เอานู่นก็เริ่มขึ้นยากเลยดิ
ไม่อันนี้อันนี้ใส่ดินน้อยขึ้นยากใช่ไหม
<laughs> อืม
ผมมานี่ก็ได้ขึ้นยาก
มานี่หมดเลย ตักสองคันพออยู่นู่นเอาแต่ดินแห้งเลย
ใส่
จับฉลากวันนี้จับฉลากเว้ย
ฮะ
ส้มลายกับยักษ์เขียวอ่ะได้
แบ่งแบ่งกันเลย
เฮ้ยมันเอาไปสั่นลงจำน้องลูกในเรื่องเจสุโครเลยโครดาวแล้ว รถปานเลย มันนุ่มบานนับได้กับเพื่อนน้องคำตัวเลย ไอ้
วิ่งไปวิ่งมาได้เท่ากันเลย <laughs> ไอ้
อ๋อ ผมไปหลังเพื่อนเลยพี่วิ่งเลยสองเที่ยวแล้ว
อืม ว่ะ
ที่ผมไปผมมัวแต่รอทางทางนี้
อืม
ไปเอาดินฝั่งนู้น
เฮ้ยเราก็ต้องเราเพื่อน
แต่เกตุมันเท่ากันเอ้ยไอ้สมองมารูปอยู่นี่ขยะ จากดันโคบัดเราไปทุกเออ
<laughs>
อ่าอะไรมันแต่มันไม่โคนในกิโลมัน
คุยเรื่องงานครับตื่นเช้ามา
เราโมเฮ้ย น่าดูมาเที่ยวกันเลยดู
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นแล้วกำลังตักพอดีเลยจาชูเดินตำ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 โอ้เหยียบมาไปจากนู่น เหยียบที่มาเอาเข้าส้มไหลเที่ยว
โอ้ย
ปิดนี่
ไปดู
ผมปิดนี่ผมถามอ่ะ ผมอยากรู้เหมือนกันว่า เกินผมมาเท่าไหร่แค่นั้นเอง ผมเลยถามแล้วผมเลยถาม
ขนาดกูวิ่งคันแรกกูยังเล่นเลย
กันชนนี้หนามากเลย
ไอ้เบิร์ดไอ้เบิร์ดไอ้ไอ้เบิร์ดไอ้ยกเซงเดียวเลยเบิร์ดไอ้เบิร์ดไอ้เบิร์ดเต้งอยู่เลย
ถ้ายื่นออกมานิดหน่อย นั่งได้เลยนะนี่ กันชนตัวนี้
ถ้าจะเซงเซงตั้งนานแล้ว
แข็งแกร่งครับ
โอ้ไปเซงข้างในนู่น
อินไม่ได้เซงแต่ผมจอดเอาน้ำให้ไปแล้วผมเยอะเยอะนะ
แต่ตึงแล้ว เซงได้เซงเลยไม่ต้องรอกัน
แล้วอื่นไปโดนผมเซงที่เทคืนอ่ะ อื่นไปจม
ไอ้
ฝั่งโน้นก็อยู่กลุ่มหนึ่งครับ
ทางเก่งผมเคยคนนู้นไม่เทศด้วยคนนี้เทศดีคนนู้นเองเป็นคนเจ็บ
มี
ไม่ถูก
ทีมงานกี่กลุ่มนะ
ผมเจ๊กเอง
ฝั่งโน้นก็นั่งอยู่นู่นครับ พักหนึ่ง คุยเรื่องอะไรกันนะ
ไม่ทางเข้าเข้าสองทางกันเดี๋ยวกระทางนู้นทางนี้
เอ๊ะแมงวันนี่ <laughs> ไปดีๆเดี๋ยวหัก ฮี
ตุยมันเตรนะมุ้ยย
<laughs> ไม่ถ้าซื้อเหยื่อมาได้ตบอยู่ สระแถวนี้นี่เสร็จหมดเลยนี่
ไปเขาให้ปลาดิปลานิล
<laughs> ครับสำหรับที่นี้บ๊ายบายครับ